ท่านต่อไปนะครับ
สำหรับผมแล้วนี่คือการตอบคำถามที่
คุณพิธาครับ จากพรรคก้าวไกล
ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
อย่างนี้นะครับ
ตอบแบบ
คำถามของคุณพิธา
มีไหวพริบ แล้วก็มีวุฒิภาวะ
ถามมาจากกรุงเทพมหานครคุณพัชรนันท์นะครับถามอย่างนี้นะครับคือเขาเล่าให้ฟัง
แล้ว การตอบคำถามนี้คนฟังก็
ตอนนี้เนี่ยหนูต้องไปสัมภาษณ์งานหลายแห่ง
เข้าใจง่ายด้วยนะครับ
ผู้สัมภาษณ์แทบจะทุกแห่งแทบจะนะฮะดันถามคำถามเหล่านี้ขึ้นมาหนึ่ง
ก็ สุดยอดจริงๆนะครับ อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น
น้องอยู่ขั้ว
นี่ก็เป็น
ขั้วไหนทางการเมือง
สุดยอดผู้นำนะครับ
สอง แล้วน้องคิดว่าทางออกทางการเมืองของไทยคุณเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นอยากจะถามคุณพิธาค่ะ หนูควรตอบอย่างไร ให้ดูดีไม่เสียหายต่อการสัมภาษณ์งานค่ะ เชิญครับคุณพิธาครับ
ตอบตรงๆครับ เพราะว่าผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยเรานะครับจะสร้างสังคมที่ยอมรับนะครับการแสดงออกหรือความคิดที่เห็นต่างทางการเมืองอย่างมีวุฒิภาวะนะครับ ถ้าจะตีคำถามนี้ให้แตกเนี่ยคำถามนี้กำลังถามอยู่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างที่ทำงานกับการเมือง หรือการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยคืออะไร อันนั้นคือสิ่งที่เขาพยายามที่ต้องการที่จะถาม เพราะฉะนั้นผมจะตอบคำถามนี้ในสามระดับครับ ในระดับที่หนึ่งก็คือระดับของสังคม ระดับในที่ทำงาน แล้วก็ระดับในส่วนตัวของผมเองด้วยนะครับ ในระดับสังคมอย่างที่บอกครับ ผมคิดว่าเราต้องสร้างสังคมใหม่ที่ไม่เลือกปฏิบัตินะครับ เพียงเพราะความคิดเห็นต่างทางการเมือง ไม่จำเป็นที่จะต้อง กีดกันหรือเลือกปฏิบัติ เพราะความแตกต่างทางเพศวิถี ไม่ควรที่จะเลือกปฏิบัติ ในเรื่องการเข้ามาทำงานเพียงเพราะศาสนานะครับ เพราะว่าพรรคก้าวไกลของเราเชื่อครับว่าการโอบรับความหลากหลาย การที่สังคมมีความคิดเห็นที่แตกต่าง แล้วเราสามารถที่จะจัดการให้กลายเป็นจุดแข็งได้ ความแตกต่างหลากหลายคือจุดแข็งของสังคมนั้นไม่ใช่จุดอ่อน และแน่นอนมันจะมีความขัดแย้งมาโดยตลอด ไม่ว่าจะในระดับสังคม ในระดับบริษัท หรือว่าในระดับครอบครัว ทุกที่มีหมดในเรื่องของความขัดแย้งพรรคก้าวไกลก็มี แต่มันอยู่ที่ว่าองค์กรนั้นหรือสังคมนั้นแก้ไขกับความขัดแย้งนั้นอย่างไร มีวุฒิภาวะเพียงพอหรือไม่ มีพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงออกหรือไม่ เพราะถ้าเกิดเราสามารถที่จะให้มีการแสดงออกนี้ นี่คือโอกาสในการที่จะให้คนแสดงออก มีโอกาสในการลองผิดลองถูก และสามารถทำให้มีเสรีภาพ มีนวัตกรรม และมีความคิดทางสร้างสรรค์เกิดขึ้น ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยากจะมีคิดสร้างสรรค์อยากจะมีนวัตกรรม แต่บอกว่าต้องคิดแบบนี้อย่างเดียวเท่านั้น ใครคิดต่างถูกไล่ออกนอกประเทศหมด ดกหาว่าชังชาติหมด คุณไม่สามารถที่จะเอาจุดต่างในประเทศนั้น และทำให้กลายเป็นจุดแข็ง ทำให้คนไม่สามารถที่จะข้ามมันได้คุณนั่งอยู่บนหัวคนไม่ได้นั่งอยู่ในใจประชาชน เพราะ ขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นสังคมที่ไม่เลือกปฏิบัติเท่านั้นที่อนุญาตให้คนคิดต่างได้แต่มีวิธีการในการจัดการความขัดแย้งอย่างมีวุฒิภาวะเท่านั้นที่จะเป็นทางออกของสังคมและเป็นสังคมมีที่ประเทศไทยที่พรรคก้าวไกลถวิลหาในระดับบริษัทครับผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะมันไม่ใช่ในแค่ว่าบริษัทแค่ถามคนที่จะมาสมัครงานว่าคิดเห็นยังไงแต่ก็มีอีกหลายที่ที่คนรุ่นใหม่ถามบริษัทกลับ ว่าคุณมีนโยบายเลือกปฏิบัติหรือเปล่า ว่าคุณมีนโยบายที่จะกีดกันแรงงานที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองที่อาจจะไม่เหมือนคุณหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะผมไม่คิดว่าบริษัทแบบนั้นที่จะสามารถที่จะสามารถที่จะรวมความสามารถของคนในหลายๆรูปแบบแล้วเวลาที่จะหา คำตอบอะไรใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่สามารถที่จะเป็นบริษัทแบบนั้นแล้วก็คิดว่าในเรื่องของกฎหมายแรงงานเนี่ยในการที่จะเขาเรียกว่า hiring practice เนี่ยหรือว่าการที่จะจ้าง ในการ สอบสัมภาษณ์หรืออะไรก็ดีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมี discrimination law หรือมีกฎในการที่จะเลือกปฏิบัติอย่างนั้นอยู่หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูกันต่อในระดับ ส่วนตัวครับ ชีวิตคนเรานะพูดเหมือนกับรุ่นพี่พูดกับรุ่นน้องใช้เวลาอยู่ในที่ทำงาน แปดเก้า ชั่วโมงเราทำในที่ที่เราสบายใจดีกว่าครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ